สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมจ๊อชฟันธงนะครับ วันนี้ครับมีฟุตบอลมา ห้า คู่เช่นเดิมนะครับ ซึ่งทั้ง ห้า คู่ในวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันที่ หนึ่ง คู่จาก เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทนะครับ ก็จะเป็นคู่ของกวางจู FC จากเกาหลีใต้วันนี้จะเปิดบ้านเราเจอกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจากไทยลีกนะครับ และอีก สี่ คู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟในนัดที่ สอง นะครับ ก็จะมีคู่ของเฟเยนูร์ดวันนี้จะไปเยือน AC มิลานเบนฟิก้าจะเจอกับโมนาโกอตาลันตาวันนี้จะเจอกับคลับบรูซแล้วก็บาเยิร์น มิวนิคจะเจอกับเซลติกนะครับ ทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็เริ่มจากทีเด็ดบอลเต็งนะครับที่ผมส่งให้เพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวนะครับบอลเต็งเมื่อวานครับเป็นคู่ของลิเซสปอร์นะครับเจอกับกาลาตาสลายนะคู่นี้ผมเลือกต่อกาลาตาสลายไปที่ราคาครึ่งกุบลูกนะครับสำหรับบอลเต็งเมื่อวานก็ได้กินครึ่งกันไปนะบอลเต็งที่ว่าได้กินแล้วนะครับเมื่อวานนะครับก็จะมีสเต็ปสามอยู่หนึ่งชุดก็สเต็ปสามเมื่อวานได้ตีบวกกันเต็มๆข้อเลยนะสเต็ปสามเมื่อวานนะครับก็จะมีต่อเจนัวไปที่ครึ่งลูกลองฟามาริคาไปที่ราคาปอปาแล้วก็ต่อ บี เค ฮักเคนในบอลถ้วยของสวีเดนทั้งหมดทั้ง สาม ตัวนะฮะกินเต็มทั้งหมดเลยนะครับภาพรวมเมื่อวานของสเต็ปก็ตีบวกแบบเต็มข้อล่อแบบเต็มแข้งกันเลยทีเดียว สิบสาม เมื่อวานก็แตกกระจายกันเลยนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวกันด้วยแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการรับทั้งทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดแอปสีเขียวที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนผลฟุตบอลที่หน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ทั้ง ห้า คู่นะครับคู่แรกครับระยอง FC แพ้ให้กับลำพูนวอริเออร์ไปที่สกอร์สามต่อสอง คู่นี้ผมเลือกวางระยองไปที่ราคาเสมอคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่สองครับลิเซสปอร์แพ้ให้กับกาลาสลายไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก็เป็นตัวทีเด็ดบอลเต็งด้วยนะคู่นี้ผมเลือกต่อกาลาสลายไปที่ราคาครึ่งกบลูกคู่นี้ได้กินมาครึ่งหนึ่งคู่ที่สามครับเจนัวเอาชนะเวเนเซียไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์คู่นี้เลือกต่อเจนัวไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มคู่ที่สี่ครับลีดยูไนเต็ดฮะเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อลีดไปที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ยกกันไปนะและคู่ที่ห้าบาร์เซโลนาเอาชนะไลโยปาเยกาโนไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์สำหรับตรงนี้นะสกอร์ก็ขึ้นผิดนะครับต้องชนะ หนึ่งศูนย์ นะคู่นี้ผมเลือกต่อบาร์เซโลนาไปที่ราคาสองลูกคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปภาพรวมเมื่อวานที่หน้าช่องทั้งห้าคู่นะครับก็มีวิเคราะห์พลาดไปสองคู่ยกไปหนึ่งคู่แล้วก็ได้ตีบวกอยู่สองคู่นะครับแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะที่ต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดแอปสีเขียวเข้ามาสอบถามกับผมได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทนะครับก็จะเป็นคู่ของกวางจู FC จากเกาหลีใต้นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยลีกนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามกวางจูเวิลด์คัพสเตเดียมจะเตะกันในเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับสำหรับเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมาก็ดูเหมือนว่าราคาค่อนข้างจะสวิงพอสมควรนะราคาแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นฝั่งกวางจูนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นกวางจูนะครับต่อที่ราคาปอปานะแต่ว่าราคาณตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาทุกๆสำนักจะไหลไปตรงกันหมดเลย ไหลมาที่เป็นราคาเสมอนะครับก็คู่นี้ราคาขยับลงมาค่อนข้างจะแรงพอสมควรซึ่งราคาที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ราคาเสมอส่วนผลงานในรายการนี้นะครับก็กวางจูนะครับรั้งอันดับที่สี่นะแข่งไปแล้วเจ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมมีอยู่สิบสามคะแนนส่วนฝั่งบุรีรัมย์ครับอยู่อันดับที่หกนะแข่งไปแล้วเจ็ดนัดนะครับชนะสามเสมอสองแพ้ไปสองเกมมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งกวางจูเนี่ยก็จะชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กวางจูนะฮะเปิดบ้านเสมอกับซูวอนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนฝั่งบุรีรัมย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดบุรีรัมย์ก็ชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์นะครับเปิดบ้านเอาชนะอุนซานไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ถ้าว่ากันแล้วฟอร์มก็ได้นะทั้งสองทีมก็ฟอร์มค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับส่วนความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างกวางจูภายใต้การคุมทีมของอีจุงฮโยซึ่งวันนี้ครับคาดว่ากวางจูจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีรีมินคีจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นปาร์คแทจุนนะฮะจะเล่นคู่กับยูเจโฮส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเรอิสนะครับจะเล่นหน้าคู่กับปาร์คจุนอินนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของออสมาลอสวิเอราวันนี้ครับทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์ก็จะขาดผู้เล่นตัวหลักเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันที่ติดโทษแบนในเกมนี้นะทำให้เจ้าตัวไม่สามารถลงเล่นได้โดยที่วันนี้ครับคาดว่าบุรีรัมย์จะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีเคอร์ติสกูสนะฮะจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็คาดว่าจะใช้เคเดดูเกลลูคัสคิสปิมแล้วก็โกลันคาซิตนะฮะส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นกิเยโมบิโซรีจะเล่นหน้าคู่กับสุพนัทเหมือนตานะครับซึ่งจาก line up ที่ออกมาก็เป็นไปตามคาดนะฝั่งทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเน้นนักเตะต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้ก็จะมีเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาน่าจะยืนคู่หน้ากับกิเมบิโซลีที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มด้วยกันทั้งคู่เรทเปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เนี่ยฝั่งทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์ก็น่าสนใจ บุรีรัมย์นะครับต้องการหนึ่งแต้มเพื่อที่จะการันตีผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปแรงจูงใจก็ต่างกันพอสมควรนะบวกกับกวางจูช่วงหลังนี้นะครับไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยจากสามนัดหลังสุดนะมีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่หนึ่งเกมแตกต่างจากบุรีรัมย์ที่ฟอร์มค่อนข้างจะดูดีแล้วก็บุรีรัมย์ครับในเกมที่แล้วก็ได้พักผู้เล่นมาเยอะเกมนี้ตัวต่างชาติของบุรีรัมย์ก็ลงกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างที่ทราบนะครับบุรีรัมย์นะครับในรายการนี้เนี่ยก็ใช้นักเตะต่างชาติมาสู้ในรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะทำให้ความแตกต่างเนี่ยก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวแต่ปัจจัยสำคัญก็จะอยู่ที่สภาพอากาศนะครับเกมนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นตรงนี้แหละครับก็จะเป็นปัญหาของนักเตะผู้มาเยือนนะเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยเจ้าบ้านจะคุ้นชินมากกว่าแต่ที่ยังไงซะด้วยความที่บุรีรัมย์นะครับชั่วโมงนี้ดูดีกว่าเยอะผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งแต้มวันนี้บุรีรัมย์จะเอาออกไปได้แต่ท้ายที่สุดแล้วครับวันนี้ผมอ่านว่าบุรีรัมย์มีดีพอนะที่จะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเราข้ามมากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ของ AC มิลานจากกันโชเซเรียอาวันนี้จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดจากลีกฮอลแลนด์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซานซิโร่จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้า เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยบางสำนักก็เป็น AC มิลานต่อที่ราคาลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นมิลานต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งบางสำนักก็เป็น AC มิลานต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะมาอยู่ที่ฝั่ง AC มิลานเนี่ยต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ AC มิลานต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งสถิติ head to head นะครับคู่นี้เจอกันนัดที่แล้วนะครับก็เป็นฝั่งเฟนูร์ดสร้างความได้เปรียบก่อนนะเป็นเฟนูร์ดนะครับเอาชนะมิลานไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ในเกมแรกนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการมิลานครับชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ AC มิลานเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเฟนูร์ดฟอร์มห้านัดหลังสุดเฟนูร์ดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟนูร์ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟนูร์ดไปเสมอกับ เอ็น เอ ซี เบด้าไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับคู่นี้ครับเป็นมิลานนะสร้างความได้เปรียบจากเกมแรกก่อนนะครับส่วน key man เกมรุกของทั้งสองทีมนะครับฝั่ง AC มิลานก็จะมียูซุฟ ฟุฟาน่าจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางสามตัวรุกก็จะมีคริสเตียนปูลิซิชชาวเฟลิกแล้วก็ลาฟาเอลเรอัลหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นซานติโกกิเมเนส จะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งเฟนูร์ดคาดว่าจะมีแอนโทนีมิลัมโบนะฮะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นอนิทัศจิมุซ่าอายาเซอุเอดะเราก็อีกอไปเซานะฮะเทียบกันแล้วครับมิลานก็ตัวรุกถือว่าค่อนข้างจะลงตัวกว่านะเนื่องจากผลงานที่ผ่านมานะครับมิลานนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีถ้าไม่นับเกมที่เจอกับเฟนูร์ดที่แพ้มานะครับยิ่งเกมในบ้านของ AC มิลานตรงนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะจากสิบนัดเกมในบ้านของ AC มิลานหลังสุด AC มิลานสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงหกเกมในบ้านเลยทีเดียวนะครับส่วนทางกับฝั่งเฟนูร์ด สังเกตชัดๆนะเฟเยนูร์ดเกมเยือนช่วงหลังถือว่าไม่สวยเลยนะครับจาก สิบ นัดเกมเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับเฟเยนูร์ดเนี่ยแพ้ไปถึง สี่ เสมอ สาม แล้วก็ชนะได้เพียงแค่ สาม เกมนะสังเกตนะครับเกมเยือน สิบ เกมหลังสุดของเฟเยนูร์ดเฟเยนูร์ดพาลบมาที่ เก้า เกมรวดเลยนะครับก็เกมเยือนของเฟเยนูร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของฝั่งเฟเยนูร์ดจริงๆนะครับฉะนั้นเรทเปิดมาในวันนี้เป็น AC มิลานต่อที่ราคาลูกคุ้มลูกครึ่งคู่นี้ผมก็ยังมองว่าจะเป็น AC มิลานนี่แหละจะเก็บ สาม แต้มในบ้านได้แต่มิลานจะยิงทะลุเป้าไหมตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยแต่ส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้ AC มิลานจะผ่านเฟเยนูร์ดไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ปีศาจแดงดำ AC มิลานไปรอลุ้นเม็ดที่สอง ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟในนัดที่สองคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของเบนฟิก้าจากลีกโปรตุเกสนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกจากลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิสบัวเอเบนฟิก้าจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นเบนฟิก้าต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่เบนฟิก้าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงาน Head to Head นะครับคู่นี้เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะ Head to Head ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจากห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งโมนาโกไม่เคยเอาชนะเบนฟิก้าได้เลย เป็นเบนฟิก้าเอาชนะไปได้สี่นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่นัดที่แล้วนะเป็นเบนฟิก้าบุกไปเอาชนะโมนาโกได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะก็ไม่น่าเชื่อว่าเบนฟิก้าช่วงหลังนี้เนี่ยฟอร์มอย่างดีเลยนะจากห้านัดหลังสุดของเบนฟิก้าเบนฟิก้าชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าบุกไปเอาชนะซันตาคาร่ามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เทียบกันกับฝั่งโมนาโกที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดโมนาโกชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โมนาโกเปิดบ้านเอาชนะน็องไปได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งซึ่ง key man เกมรุกของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับฝั่งเบนฟิก้าคาดว่าจะมีออกุนก๊อกคูนะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะใช้แอนเดรสเชดรุปเฟรดิกโอสเนสแล้วก็คาริมออกตูครอกกลูหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะเป็นวานจลิตพาปริดิตนะจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับโมนาโกนะคาดว่าจะมีทาคุมิมินาเมโนะน่าจะเป็นตัวปั้นเกมในแดนกลางนะครับส่วนคูน่าวันนี้คาดว่าจะเป็นมิก้าบิลเลตนะจะเล่นหน้าคู่กับบริวเอมโบโรนะครับเทียบจาก line-up ก็ถือว่าจากชื่อชั้นเนี่ยทั้งสองทีมก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะแต่ด้วยผลงานที่ผ่านมาอย่างที่ทราบนะครับก็เป็นฝั่งโมนาโกนี่แหละที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม drop อย่างแรงถึงแม้ว่าเกมล่าสุดโมนาโกนะจะเรียกความมั่นใจจากการเอาชนะน็องได้ถึง เจ็ดหนึ่ง แต่ความสม่ำเสมอเนี่ยผมมองว่า ฝั่งเบนฟิก้าเนี่ยมีความสม่ำเสมอที่ชัดเจนกว่า บวกกับเกมที่แล้วนะครับเบนฟิก้าก็ไปเก็บสามแต้มมาได้เนี่ยจากผลต่างสกอร์ หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมมองว่าเกมนี้เบนฟิก้าไม่ผ่อนคันเร่งแน่นอนนะเนื่องจากโมนาโกเองก็จะประมาทไม่ได้และแน่นอนครับวันนี้ทีมเยือนอย่างโมนาโกมาเปิดเกมรุกสู้แน่นอนนะส่วนตัวผมว่าวันนี้รูปเกมจะไปเข้าทางเบนฟิก้าเนื่องจากเบนฟิก้าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวส่วนทางกับฝั่งโมนาโกทีมเยือนนะครับที่เล่นเกมเยือนแล้วมีปัญหาจริงๆนะจากห้านัดหลังสุดของโมนาโกในเกมเยือนนะครับมีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมรวดเลยนะครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดของโมนาโกในเกมเยือนนะครับโมนาโกไม่เคยทำเงินได้จากเกมเยือนเลยแล้วก็พาลบไปถึงห้าเกมเลยทีเดียวฉะนั้น เรทเปิดมาในวันนี้เป็นเบนฟิก้าต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงซะผมก็ยังมองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าภาษีดีกว่าและที่เด็ดขาดเบนฟิก้าดูดีกว่าชัดเจนคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เบนฟิก้าจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ของอตาลันตาจากกันโชเซเรียวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูซจากเบลเยียมนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเจวิสสเตเดียมจะเตะกันในเวลาที่สามตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาต่อที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ราคายังอยู่ที่อตาลันตาต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับส่วนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เคยเจอกันครั้งเดียวก็เป็นเกมที่แล้วนะซึ่งเกมที่แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับเป็นคลับบรูซนะเอาชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการอตาลันตาชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อตาลันตาเปิดบ้านเสมอกับกายาลีไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์เทียบกันกับฝั่งคลับบรูซที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดคลับบรูซนะฮะชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คลับบรูซนะครับเสมอกับซังทุยดองไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองส่วน key man เกมรุกของทั้งสองทีมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาคาดว่าจะเป็นมาเชนโดลูนนะฮะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วน playmaker หรือหน้าต่ำวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมาริโอปาสลิดส่วนคุณอาวันนี้คาดว่าจะเป็นชาวเคเรเตเล่นะฮะจะเล่นหน้าคู่กับมาเตโอเลเตกีเรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับคลับบรูซนะครับวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอาดอนจัสฮารีจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเชดินชาบี้ฮันเวเนเกนแล้วก็คริสตอสทิโซลิสนะครับหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเฟรนจุสกาจะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับก็ส่วนตัวนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยฝั่ง line up ของฝั่งอตาลันตาน่าสนใจมากกว่าแต่อย่างที่บอกครับเกมแล้วคลับบรูซกุมความได้เปรียบบวกกับผลงานของคลับบรูซช่วงหลังก็ถือว่าไม่ธรรมดาจากสี่เกมหลังสุดของคลับบรูซคลับบรูซไม่แพ้ใครเลยนะครับแตกต่างจากอตาลันตาที่ช่วงหลังครับผลงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะสเปะสปะผลงานลุ่มลุ่มดอนนะอตาลันตาชนะได้เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดถึงแม้ว่าเกมนี้อตาลันตาต้องการชนะสถานเดียวเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ลูกนะถ้าชนะหนึ่งลูกเนี่ยอตาลันตาก็อาจจะต้องต่อเวลาพิเศษไปแต่ถ้าชนะเกินหนึ่งลูกนะครับอตาลันตาก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ แต่อย่างที่บอกนะครับอตาลันต้าชั่วโมงนี้ผลงานเนี่ยถือว่าไม่เป็นใจจริงๆภาพรวมฟอร์มการเล่นอตาลันต้าผลงานไม่ดีเลยนะครับจากผลงานของอตาลันต้าช่วงหลังไม่ค่อยจะสวยเกมนี้ผมมองว่าคลับบรูซจะเอาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคลับบรูซอย่างน้อยๆจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ห้าเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ของบาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลติกจากสกอตติชพรีเมียร์ลีกคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งบาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาสองลูกควบนะครับราคาก็แข็งเอาเรื่องเลยนะซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่บาเยิร์นต่อที่ราคาสองลูกควบนะครับส่วนผลงาน head to head คู่นี้เคยเจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดนะครับฝั่งเซลติกจากห้าเกมหลังสุดที่เจอกับบาเยิร์นเนี่ยเซลติกไม่เคยเอาชนะบาเยิร์นได้เลยนะครับเป็นเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็บาเยิร์นเอาชนะได้ถึงสี่นัดซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับบุกไปเอาชนะเซลติกในเกมที่แล้วที่เจอกันนะเป็นการเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการบาเยิร์นนะครับก็ชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับไปเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซลติกก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันเซลติกชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลติกนะครับเปิดบ้านเอาชนะดันดีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์นะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีคิมมินแจจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็ยังคงจะเป็นอเล็กซานดราพาฟโลวิชจะเล่นกลางคู่กับโจโจคิมมิดส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นคิงส์ลีย์โกมองเจ้ามาโมเซราแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นาเปาก็จะวางแฮร์รี่เคนนะฮะจะยืนห้อยหน้าในวันนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับเซลติกคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีแอสซันตุซี่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีอันเน่อีเกิลเลโอฮาตาเตะเราก็คัลลัมแม็กเกเกอร์นะครับส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะมีนิโคลัสคุนอดัมไอดาแล้วก็ไดเซนมาเอดะนะครับเทียบจาก line up ก็แน่นอนครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นดูเหนือกว่าชัดเจนก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะเปิดมาบาเยิร์นต่อที่ราคาสองลูกควบนะครับอย่างที่บอกนะครับจุดแข็งของบาเยิร์นก็อยู่ที่การเล่นในบ้านสังเกตนะครับจากเจ็ดนัดหลังสุดของบาเยิร์นที่ได้เล่นในบ้านนะครับบาเยิร์นนะครับชนะคู่แข่งได้เจ็ดนัดรวดและถ้าเราไปเจาะลึกดูดีนะแต่ละเกมของบาเยิร์นที่ชนะคู่แข่งในบ้านเนี่ยบาเยิร์นนะครับเอาชนะในบ้านได้อย่างน้อยๆบาเยิร์นจะยิงประตูได้นัดละสามลูกดูกันชัดๆเลยนะบาเยิร์นจะยิงประตูใส่คู่แข่งในบ้านได้อย่างน้อยๆเนี่ยสามเม็ดจริงๆอยู่ที่ว่าเกมรับบาเยิร์นจะเสียประตูมากน้อยแค่ไหน เพียงเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นวันนี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาสองลูกควบส่วนตัวผมก็มองว่าด้วยความที่บาเยิร์นเองก็ไม่ผ่อนคันเร่งแน่นอนนะเนื่องจากเกมนี้บาเยิร์นจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่บาเยิร์นเจอกับเลเวอร์คูเซ่นบาเยิร์นก็พักตัวหลักบางตัวเพื่อที่จะลงเล่นในเกมวันนี้ก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะสูงลิ่วเลยนะซึ่งเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกผมมองว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกใส่เต็มกำลังจัดเต็มและจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับกวางจู FC กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดคู่ที่สอง AC มิลานกับเฟเยนูร์ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็น AC มิลานต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ AC มิลานคู่ที่สามครับเบนฟิก้ากับโมนาโกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบนฟิก้าต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบนฟิก้าคู่ที่สี่อตาลันต้ากับคลับบรูซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอตาลันต้าต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่คลับบรูซและคู่ที่ห้าบาเยิร์นมิวนิกกับเซลติกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาสองลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิก กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาด วิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อกับการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยตีบวกเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ